Unicorn Zombie Apocalypse.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องครูแพรว Channel นะคะ วันนี้ครูแพรวจะมาสอนเรื่องอะไร นักเรียนไปดูกันค่ะ วิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรื่องการรวบรวม ประมวลผลและนำเสนอข้อมูล ข้อ 1 การรวบรวมข้อมูล เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับข้อมูลนะคะ ข้อมูลก็คือข้อเท็จจริง หรือเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆนะคะ เช่น คน สัตว์ สิ่งของนะคะ และเราสามารถรับรู้ข้อมูลได้โดยผ่านประสาทสัมผัสทั้ง 5 ดังนี้นะคะ 1 ก็คือการมองเห็นนะคะ การที่นักเรียนใช้ตาของเรานะคะ มองเห็นสิ่งต่างๆนะคะ 2 การฟังก็คือทางหูของนักเรียนนะคะ ฟังเสียงต่างๆ 3 การสัมผัสก็คือการใช้มือนะคะ ใช้มือสัมผัสนะคะ หรือการรับรู้ความรู้สึกจากผิวกายของเรานะคะ 4. การรับรู้รสชาติก็คือลิ้นนะคะ ใช้ในการรับรู้รสชาติ ต่อไปนะคะ 5 การรับรู้กลิ่นก็คือใช้จมูกนะคะ ในการดมกลิ่นนะคะ เพื่อรับรู้กลิ่นนะคะ ต่อไปจะเป็นประเภทของข้อมูลนะคะ ข้อมูลแบ่งออกเป็น 5 ประเภทดังนี้ค่ะ 1 ก็คือข้อมูลตัวเลขนะคะ เป็นข้อมูลตัวเลขที่สามารถใช้คำนวณได้นะคะ เช่นจำนวนเงินนะคะ คะแนนสอบนะคะ ที่สามารถนำมาบวกรวมกันได้นะคะ อย่างเช่นตอนเช้าพ่อให้เงิน 3 บาท ตอนบ่ายแม่ให้เงินอีก 2 บาท รวมกันเป็น 5 บาทนะคะ ข้อมูลตัวเลขจะต้องนำมาบวกกันได้ นำมาคำนวณได้นะคะ ต่อไปข้อมูลอักขระ เป็นข้อมูลตัวอักษรหรือตัวเลข แต่ตัวเลขนั้นอาจจะต้องไม่สามารถนำมาคำนวณได้นะคะ อย่างเช่น ทะเบียนรถ ทะเบียนบ้านนะคะ หรือข้อความต่างๆนะคะ แต่ครูจะให้นักเรียนอย่าสับสนนะคะ ข้อมูลตัวเลขจะต้องคำนวณได้ แต่ข้อมูลอักขระที่เป็นตัวเลข มันจะไม่สามารถนำมาคำนวณได้นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อมูลเสียง เป็นข้อมูลที่สามารถได้ยินด้วยหูนะคะ เช่นเสียงดนตรีนะคะ เสียงพูดนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อมูลภาพ เป็นข้อมูลที่มีลักษณะเป็นภาพนะคะ เช่น ภาพถ่าย ภาพวาดนะคะ สุดท้ายนะคะ ข้อมูลอื่นๆนะคะ เป็นข้อมูลที่นอกเหนือข้อมูลที่กล่าวมาทั้ง 4 ประเภทนะคะ เช่น ข้อมูลเกี่ยวกับอุณหภูมิ ข้อมูลเกี่ยวกับกลิ่น ข้อมูลเกี่ยวกับรสชาตินะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนการรวบรวมข้อมูลนะคะ การรวบรวมข้อมูลคือการนำข้อมูลจากแหล่งข้อมูล มารวมกันไว้ในรูปแบบที่เหมาะสมด้วยวิธีการต่างๆ มีขั้นตอนดังนี้นะคะ 1. เลือกหัวข้อที่ต้องการรวบรวมข้อมูล เพื่อกำหนดเป้าหมายของการรวบรวมข้อมูล 2. เลือกแหล่งข้อมูลที่ต้องการรวบรวมข้อมูล 3. เลือกวิธีการในการรวบรวมข้อมูล 4. เลือกอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการรวบรวมข้อมูล 5. ทำการรวบรวมข้อมูลต่างๆ ตามที่เราต้องการ เมื่อเรารวบรวมข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำข้อมูลไปประมวลผล การประมวลผลข้อมูลก็คือการนำข้อมูลที่รวบรวมไว้ มากระทำด้วยวิธีการต่างๆ เพื่อให้ได้สารสนเทศที่เราต้องการนะคะ แบ่งได้ 3 ประเภทดังนี้นะคะ 1. คือการเปรียบเทียบ ก็คือนำข้อมูลมาเปรียบเทียบกันเพื่อใช้ในการตัดสินใจ 2. การจัดกลุ่ม ก็คือพิจารณาคุณสมบัติที่เหมือนหรือแตกต่างกันของข้อมูลเพื่อจัดกลุ่มข้อมูลให้ง่ายต่อการค้นหา 3. การเรียงลำดับ เป็นการเรียงลำดับข้อมูลจากมากไปน้อย หรือจากน้อยไปมาก เพื่อให้เห็นลำดับความสำคัญได้ชัดเจน เมื่อเราประมวลผลเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำเสนอข้อมูลนะคะ การนำเสนอข้อมูลก็คือการนำข้อมูลที่ผ่านการรวบรวมข้อมูล ประมวลผลแล้วนะคะนำมาเผยแพร่ให้ผู้อื่นได้รับรู้ค่ะ และนำไปใช้ต่อได้ โดยการนำเสนอข้อมูลสามารถทำได้หลากหลายรูปแบบดังนี้นะคะ ก็คือ 1. การบอกเล่า เป็นการนำเสนอข้อมูลโดยการพูดเพื่อถ่ายทอดข้อมูลให้กับผู้ฟังนะคะ เช่น การนำเสนอรายงานหน้าชั้นเรียนนะคะ 2. นะคะ การทำเอกสารรายงานนะคะ เป็นการนำเสนอข้อมูลโดยใช้ข้อความ ใช้ตาราง หรือใช้ภาพนะคะ และเผยแพร่ข้อมูลในรูปแบบของกระดาษรายงาน 3. การทำป้ายประกาศนะคะ เป็นการนำเสนอข้อมูลโดยใช้ข้อความหรือรูปภาพนะคะ เพื่อแจ้งให้ผู้อื่นทราบ หรือกำหนดให้เป็นไปตามเงื่อนไขนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างนะคะ จากสถานการณ์นะคะ ครูให้นักเรียนรวบรวมข้อมูลต้นไม้และดอกไม้ภายในโรงเรียนว่ามีกี่ชนิด เพื่อทำการประมวลผลและนำเสนอข้อมูลที่ได้ให้มีความน่าสนใจนะคะ เมื่อเรามีหัวข้อในการรวบรวมข้อมูลแล้วเราก็จะไปดำเนินการรวบรวมข้อมูลกันนะคะ จากสถานการณ์ที่กำหนดให้นักเรียนจะต้องทำตามขั้นตอนเพื่อให้ได้ข้อมูลดังนี้ค่ะ 1 ก็คือนักเรียนต้องไปรวบรวมข้อมูลใช่ไหมคะ นักเรียนก็ต้องมีหัวข้อในการรวบรวมข้อมูลนะคะ นักเรียนก็ต้องเลือกหัวข้อที่ต้องการรวบรวมข้อมูลนะคะ อย่างเช่นต้นไม้และดอกไม้ภายในโรงเรียนนะคะ ต่อไปนะคะเลือกแหล่งข้อมูลที่เราต้องการรวบรวมข้อมูลนะคะ ก็จะเป็นห้องสมุดหรืออินเทอร์เน็ตนะคะ ต่อไปนะคะเลือกวิธีการในการรวบรวมข้อมูลนะคะ วิธีการก็คือจากการที่เราสังเกตและการสอบถามนะคะ ต่อไปนะคะเลือกอุปกรณ์ที่ใช้ในการรวบรวมข้อมูลนะคะ อย่างเช่นดินสอ สมุดจดบันทึกนะคะ สุดท้ายก็คือการรวบรวมข้อมูลนะคะ โดยนักเรียนจะต้องไปรวบรวมข้อมูลของต้นไม้และดอกไม้ภายในโรงเรียนนะคะ เมื่อนักเรียนรวบรวมข้อมูลมาเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนได้ข้อมูลต้นไม้และดอกไม้ภายในโรงเรียนของนักเรียนเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็นำข้อมูลที่ได้มาประมวลผลนะคะ เพื่อให้ได้ข้อมูลของต้นไม้และดอกไม้ภายในโรงเรียนนะคะ จะต้องเรียงลำดับว่าภายในโรงเรียนมีต้นไม้แต่ละชนิดมากน้อยเพียงใดนะคะ ในตัวอย่างจะเป็นการเรียงลำดับนะคะ จากมากไปน้อยหรือจากน้อยไปมากเพื่อให้เห็นลำดับความสำคัญได้ชัดเจนนะคะ นักเรียนดูข้อมูลที่บันทึกได้นะคะ ชนิดของดอกไม้นะคะ มีดอกเข็มจำนวน 15 ดอกมะลิจำนวน 18 ดอกกุหลาบจำนวน 10 ต้นเฟื่องฟ้าจำนวน 20 ต้นลีลาวดีจำนวน 5 นะคะ นักเรียนก็อาจจะนำมาเรียงลำดับจากน้อยไปมากนะคะ โดยเรียงใหม่นะคะ เป็นตารางที่ 2 นะคะ ต้นลีลาวดีจำนวน 5 ต้นกุหลาบจำนวน 10 ดอกเข็มจำนวน 15 ดอกมะลิจำนวน 18 ต้นเฟื่องฟ้าจำนวน 20 นะคะ อันนี้เป็นการเรียงลำดับจากน้อยไปมาก ต่อไปนะคะ สุดท้ายก็คือการนำเสนอข้อมูลนะคะ เมื่อนักเรียนได้ข้อมูลของดอกไม้และต้นไม้ภายในโรงเรียนของนักเรียนแล้วนะคะ และก็นักเรียนทำการประมวลผลโดยการนำข้อมูลไปใส่ในตารางใช่ไหมคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็จะต้องทำการนำเสนอข้อมูลของนักเรียนนะคะทำการนำเสนอผลงานนะคะ ในตัวอย่างจะเป็นการนำเสนอในรูปแบบของป้ายประกาศนะคะ เพื่อให้ผู้ที่เข้ามาดูเข้าใจได้ง่ายนะคะ และมีความสวยงามน่าอ่านนะคะ สรุปได้ว่าข้อมูลและข้อเท็จจริง หรือเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆ สามารถรับรู้โดยใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ได้นะคะ ซึ่งเมื่อได้รับข้อมูลแล้วจะต้องนำมารวบรวม ประมวลผลและนำเสนอข้อมูลดังนี้นะคะ 1. การรวบรวมข้อมูลนะคะ ก็คือการไปนำข้อมูลมาจากแหล่งข้อมูลนะคะนำมารวมกันไว้ในรูปแบบที่เหมาะสมโดยวิธีการต่างๆ 2. นะคะ การประมวลผลข้อมูล ก็คือการนำข้อมูลที่รวบรวมไว้นะคะ มากระทำด้วยวิธีการต่างๆ เพื่อให้ได้สารสนเทศที่ต้องการนะคะ สารสนเทศก็คือข้อมูลที่มันประมวลผลแล้วนะคะ เรียกว่าสารสนเทศนะคะ แบ่งได้เป็น3ประเภทดังนี้นะคะ ก็คือจะใช้การเปรียบเทียบก็ได้ การจัดกลุ่มก็ได้ หรือการเรียงลำดับก็ได้นะคะ สุดท้ายนะคะก็คือการนำเสนอข้อมูลนะคะ เมื่อเราได้สารสนเทศมาแล้วนะคะ เราก็ทำการนำเสนอนะคะ โดยการนำข้อมูลที่ผ่านการรวบรวมมาแล้วนะคะ ประมวลผลแล้วนะคะนำมาเผยแพร่ให้ผู้อื่นได้รับรู้นะคะ และนำไปใช้ต่อได้นะคะ สำหรับวันนี้ครูแพรวก็ขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้นะคะ ครั้งหน้าครูแพรวจะมาสอนเรื่องอะไร นักเรียนอย่าลืมติดตามดูนะคะ สวัสดีค่ะ
Zombie Apocalypse.